สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็กลับมาอยู่กับพลอยอีกแล้วเนาะวันนี้ก็มาแบบหน้าสดนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาแต่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะลุควันนี้คือง่ายๆไม่ยากนะคะแล้วก็วันนี้นะคะได้ลองของใหม่กันอีกแล้วนะคะ ไปเดินเซเว่นทีไรของใหม่มาตลอด นี่เลยจ้า เป็น U Star นะคะ ตัวนี้จะเป็นบรัชออนแล้วก็อายแชโดว์นะคะ เป็น 5 in 1 นะคะนี่เขาเขียนเคลมไว้เลย ตาวิงแก้มไบนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Fresh Up นะคะ เป็นรุ่นเดียวกับลิปสติกที่พลอยเคยรีวิวไปนะ ที่เป็นแบบว่าลิปสติกกลิ่นผลไม้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ เขาไม่ได้ทดลองกับสัตว์นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติเนาะไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีพาราเบนด้วยนะจ๊ะนี่แพ็กเกจก็ออกมาคล้ายๆกันเนาะแพ็กเกจของ U Star เขาออกมาแบบนี้คล้ายๆกันเป็นแบบว่าซองจดหมายเป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะนี่ แล้วก็มาดูข้างในกันเลยดีกว่าจ้า นี่ข้างในก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะน่ารักฟรุ้งฟริ้งนี่ ไหนดูข้างในกันดีกว่าเนาะนี่เปิดมาชั้นแรกนะคะ ก็จะเป็นอายแชโดว์นะคะ ทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะมีกระจกอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็น brush on นะคะ brush on สีของเขาทำมาค่อนข้าง match กับตัวอายแชโดว์ทีเดียวนะคะ เพื่อนๆมาเดี๋ยวพลอยจะสวอชสีอายแชโดว์ให้ดูนะ ทั้ง4สีบนแขนเลยนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สีแรกเลยเนาะนี่สีนี้ เป็นสีแบบธรรมดานะคะ นี่อุ้ยสีดีนะคะสีนี้ขนาดเป็นสีบางเนาะเพื่อนๆยังแบบชัดขนาดนี้เนาะอะดูสีที่สองนะจ๊ะ นี่อันนี้จะมี shimmer นิดๆนะจะออกแบบแดงกำๆนิดๆเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะนี่ โฟกัสไหมเนี่ยอะ นี่ตัวนี้ก็จะออกแบบว่า โทนแบบพีชๆบางๆหน่อยนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะจ๊ะเป็นสีแบบน้ำตาลเนาะ นี่อ่ะ สีค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่นะเพื่อนๆแบบไม่ได้แบบว่าอ่อนหรือว่าเข้มจนเกินไปนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูสี brush on กันบ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง สี brush on เขาค่อนข้างแบบว่าเป็นชมพูแบบนุดๆตุ่นๆหน่อยเนาะดูดิ นี่เป็นแบบพีชๆหน่อยนะ ได้อยู่นะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าเลยจ้ะโอเคพลอยก็สวอตไปให้ดูแล้วนะคะ ทั้งอายแชโดว์แล้วก็บรัชออนนะคะ เพื่อนๆเนาะสีค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่เลยทีเดียวนะ มาเดี๋ยวเราแต่งไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะพลอยจะแต่งลุคแบบว่า เครื่องสำอางน้อยๆแต่ว่า จะจัดฟาดๆเลยนะ เดี๋ยวจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะวันนี้จะไม่แบบลงรองพื้นนะคะ ก็ลงไปที่ใต้ตานะคะ ก็ตรงที่แบบอยากให้ปกปิดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็รอให้มันแบบตึ๊ดๆเสร็จตัวสักแป๊บหนึ่งเนาะ พอพลอยลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลอยจะลงแบบไฮไลท์ไปเลยเนาะ แล้วก็ลงไปตรงจุดที่แบบเพื่อนๆอยากให้มันแบบว่าเงาๆเนาะ อยากให้มันแบบมีมิติเนาะ หลังจากที่พลอยแบบลงไฮไลท์เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวพลอยจะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ วันนี้เพราะว่าพลอยไม่ได้ใช้รองพื้นใช่ไหม พลอยก็จะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแทนเนาะ แล้วก็แบบ tap ลงไปตรงตานะ แบบเป็นการเซต เนาะ แล้วก็ tap ลงไปเบาๆให้ทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ พอเราเซตแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพลอยจะลงเป็น contour เนื้อฝุ่นนะคะ พลอยจะลงตรงจมูกก่อนเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคที่พลอยเคยสอนไปนะคะ เพื่อนๆลองไปหาดูกันได้ที่channel พลอยเนาะ พลอยค่อนข้างแต่งแบบแนวสายฝอนะพลอยก็จะลงแบบว่า contour ค่อนข้างแบบเข้มนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่แบบแต่งเบาๆก็ลง contour เบาๆนะไม่ต้องแบบว่าลงเยอะนะ อันนี้พลอยแบบว่าค่อนข้างแต่งแบบสายฝอเนาะก็เลยแบบลง contour ค่อนข้างแบบ เข้มนะจ๊ะ อ่ะอันนี้พลอยก็ลงขั้นตอนเตรียมหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะ contour เรียบร้อยแล้วมาถึงพระเอกของเรากันดีกว่านะจ๊ะ อายแชโดว์นะคะเดี๋ยวพลอยจะเริ่มที่อายแชโดว์ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆได้ยินเสียงแบบหมาหอนไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวพลอยจะเริ่มลงที่สี นี้นะสีน้ำตาลเข้มนะจ๊ะ ลงเลย แบบนี้ เป็นการแบบว่าคัดเบ้าก่อนเลยนะคะ
You set the fire and tone to your promised land.
ต่อไปนะคะเดี๋ยวพลอยจะใช้เป็นเฉดสีนี้เนาะนี่ สีส้มเนาะ
You've got a whole religion in the palm of your hand. It's like
อันนี้พลอยใช้แปรงลงนะสีมันไม่ค่อยนี่เดี๋ยวพลอยจะใช้เป็นนิ้วลง
can't tell if it's heaven or hell. It's like knowing all the
ใช้นิ้วลงสีมันค่อนข้างที่จะแบบจัดจ้านนิดนึงเนาะ
can't tell.
แล้วก็เอาสีนี้นะคะผสมไปเลยเนาะ แล้วพลอยก็จะเอาสีน้ำตาลนะคะลงคัดเบ้าอีกรอบนึงเนาะ ให้ตาเราแบบดูมีมิติ
Hoping we can break the spell. All the lovers, we went down the wishing well. I got you
ตาก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเบาๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาลงบลัชออนกันดีกว่านะจ๊ะนี่ ลงไปเลย
Got a whole religion. If you want it bad.
ก็จะได้แบบประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไป finish look กันเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะจ๊ะนี่เป็น finish look นะคะพลอยก็ไปเติมคิ้วแล้วก็ไปเติมinliner มานิดหน่อยเนาะแล้วก็ไปเติมปากมานะจ๊ะนี่ลุคนี้ วันนี้นะคะที่มาใช้ Fresh Up ตัว U-Star ให้ดูกันในวันนี้นะคะ ก็สีอายแชโดว์นะคะตอนที่พลอยลองที่มืออะสีเขาค่อนข้างแบบว่าชัดเจนนิดนึงแต่พอเรามาลงที่ตา สีมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ว่า พลอยไม่ได้ลง eye primer ไงถ้าลง eye primer สีอาจจะชัดเจนนะแล้วก็ตัว shimmer ของนางนะคะใช้แนะนำว่าให้ใช้นิ้วมือลงนะคะเพราะว่ามันจะชัดกว่าเราใช้แปรงเนาะแล้วก็ ส่วนตัวบลัชออนนะคะเพื่อนๆบลัชออนนะคะสีเขาจะออกแบบสีนัวๆแบบมันไม่ได้แบบ แดงจ๋าหรือว่า ทึบไปเลยอะไรเงี้ยคือมันจะออกแบบสีนัวๆคือยิ่งปัดยิ่งสวยอ่ะเพื่อนๆเนาะตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่129 บาทถ้า ไม่ผิดนะคะ <laughs> ตัวนี้นะคะ Fresh Up นะคะมีจำหน่ายขายที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะไม่แน่ใจว่าทุกสาขาหรือเปล่าเนาะลองไปหาดูกันได้นะคะเมื่อคนไหนที่ชอบแต่งสายเกาอะไรเงี้ยสามารถแต่งได้เนาะถ้าสายฝอก็ขยี้ขยี้หน่อยเนาะให้มันแบบว่าเข้มๆนิดนึงนะคะก็ถือว่าโอเคนะกระชับละแล้วก็เล็กนะขนาดพกพาง่ายด้วยเนาะตัวนี้นะคะลองไปเลือกดูกันได้นะจ๊ะส่วนนี้นะคะพลอยก็มารีวิวให้ดูแค่นี้เนาะสั้นๆง่ายๆนะคะอย่าลืมไปหาตำกันนะจ๊ะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้พลอยด้วยเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้พลอยทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูพลอยแบบรีวิวอะไรอีกนะคะก็สามารถแบบมาคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะคะหรือว่ามีคำติชมคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบมาพูดคุยกันได้เหมือนกันนะจ๊ะส่วนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ามาดูกันว่าพลอยจะแต่งลุคไหนหรือว่าพลอยจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ <laughs> ทำไมวันนี้นะคะเยอะจังเลย โอเควันนี้ก็ไปแล้วเนาะบ๊ายบาย